เรามาดูวิธีทำยอดฟักทองกันเลยค่ะ ก็ตัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลอก ลอกอย่างนี้นะคะ เพื่อให้เอา เยื่อที่หุ้มด้านนอกอะค่ะออก เพราะมันทานไม่ได้ ถ้าทานเข้าไปแล้ว คือมันจะมีความเหนียวอะค่ะ เราก็ ใช้ลอกเอาแบบนี้นะคะ แล้วมันจะทานได้ทั้งหมด นะคะ นี่ค่ะ ตัดหนวดมันทิ้ง ด้านส่วนด้านบนเนี่ย ก็ตัดได้เลย ไม่จำเป็นต้องลอกเพราะว่า เยื่อที่มันหุ้มอ่ะ มันยังไม่แก่มาก เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นยอดฟักทองที่เราทำออกมานะคะ วันนี้น่าจะได้ ทำแกงส้ม ยอดฟักทองใส่ปลากระป๋องก็อร่อยนะคะ หรือจะเป็น ยอดฟักทองผัดน้ำมันหอย ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งกินคู่กับน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกเผาอะค่ะ